โอเค มีคนขอให้ลง mod งั้นผมจะไปสอน กดเข้าแอปนี้ก่อน เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะให้ดูชื่อแอป กดเข้าไปเลย แล้วก็เลื่อนหา mod ที่คุณต้องการ เลื่อนหา mod ที่คุณต้องการเลย ผม ผมว่านะ mod ไหนที่ผมต้อง แล้วก็มาหา mod เลยนะครับ โอ้โห mod นี้โคตรเท่เลย แต่ผมอยากได้ mod นี้ เดี๋ยวค่อยมาโหลด mod นี้แล้วกัน ผมจะโหลด mod นี้ก่อน โอเค กดดาวน์โหลดไปตรงนี้เลย กดดิแล้วแต่คุณเลยว่าคุณอยากโหลด mod อะไร ไม่เกี่ยว แล้วมันก็จะมีคำว่าเปิดเกมเลยโหลดเสร็จโหลดนานนิดนึง เปิดเกม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกม โอเค ผมจะเอาเสียงเกมลบนิดนึงเพราะว่าเสียงเกมโคตรดังมันกลบเสียงผม ทีนี้ก็มา มาเลยมาหา มอดของเรา เลื่อนหาไปเลย แล้วก็ผมว่าจะภาวนาให้มันจะเจอ มอดเฮ้ย นี่ไงเจอแล้วเช็ดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค มา มอดตัวนี้แหละก็จะเป็นตัวละครมีเป็นบันดันแบบนี้เลย แล้วก็จะเป็นตัวปกติแล้วก็กลายร่างร่างโอ้ย ขามันยาวนิดนึงการร่างก็จะเป็นแบบนี้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะไปเฉลยชื่อแอปกันเลย ชื่อแอปนี้จะยาวนิดนึงนะ ก็ชื่อประมาณนี้ ผมขี้เกียจพูดมันยาวเกินแล้วผมก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกแค่นั้นแหละ นี่ที่แอปนี้ ทุกคนจดเหมือนผมเลยหยุดคลิปนี้ไปก่อนแล้วก็จด